อย่างไรก็ตามเวียดเจ็ตก็ออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้เพราะว่าบริษัทเวียดเจ็ตเนี่ยเป็นบริษัทการบินต้นทุนต่ำลงทุนไปสูงแต่ต้นทุนก็เรียกว่าสายการบินต้นทุนต่ำก็สามารถที่จะบินได้ในราคาไม่แพงใกล้เคียงกับรถทัวร์เลยทีเดียว นะครับสำหรับการกระทำความผิดนั้นโอกาสนะครับที่จะโดนข้อกล่าวหาพรบคอมพิวเตอร์นั้นก็แน่นอนโดนเต็มๆส่วนมาตรา 112 นะครับและมาตรา 6 นั้นก็เข้าองค์ประกอบความผิดหรือไม่เป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวนนะครับเรื่องนี้คงเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับ องค์กรบุคคล และวัน April Fool Day นะครับก็เป็นวันโกหกหน้าโง่นะครับหลายประเทศหลายองค์กรเคยได้รับบทเรียนจากกรณีดังกล่าวและคราวนี้เวียดเจ็ตก็ได้รับบทเรียน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็มาอยู่กันนอกสถานที่นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของเวียดเจ็ต สายการบินนะครับที่มาบินในประเทศไทยเป็นสายการบินคือเรียกว่าราคาถูกนะครับมาบินในประเทศไทยผมบินครั้งเดียวนะฮะปรากฏว่าถูกหวยรางวัลที่1ดีเลย์ข้ามวันข้ามคืนต้องไปนอนค้างกรุงเทพมหานครต่ออีกถึงจะได้เดินทางต่อไปยังเป้าหมายแต่เขาก็รับผิดชอบห้องพักให้นะครับเอาล่ะประเด็นที่น่าสนใจ นะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับเป็นประเด็นที่มีการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จำนวนมาก นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีการเคลื่อนไหวถึงขั้นมีการขอพระราชทานอภัยโทษอย่างเป็นทางการของทางเวียดเจ็ตแล้วก็มีการ ให้ เรียกว่าตัดเงินเดือนของพนักงานเวียดเจ็ตไป2คนในเชิงปรากฏการณ์มันเกิดอะไรขึ้นก่อนนะครับก็สายการบินไทยเวียดเจ็ต นะฮะซึ่งปรากฏว่า เกาะกระแส April Fool Day นะครับได้โพสต์ Twitter เล่นมุกเปิดเส้นทางใหม่น่านมิวนิก นะครับเริ่มต้น 1,000 กับ 10 บาทนะครับสุดท้ายโดนชาวเน็ตด่ายับเลยทีเดียวนะครับต้องลบ Twitter ดังกล่าวทิ้ง นะครับก็ปรากฏว่าเป็นเรื่อง Talk and Town นะฮะเกิดขึ้นเมื่อสายการบินไทยเวียดเจ็ตนะกรอกกระแสวัน April Fool Day นะครับหรือวันเมษาหน้าโง่ นะครับ วันที่ 1 เมษายนซึ่งเป็นการโกหกของฝรั่งโดยโพสต์ Twitter เล่นมุกสายการบินเวียดเจ็ตเปิดสายการบินน่านมิวนิกขึ้นมานะครับก็เป็นเงิน 1,110 บาทสำหรับสายการบินที่เขาทำโกหกขึ้นมา ในช่วงเวลาดังกล่าวทำให้ชาวเน็ตจำนวนมากแสดงความไม่พอใจ นะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากนั้นไม่นานก็มีการลบ Twitter ดังกล่าวออกไปฮะซึ่งเป็นประเด็น Talk and Town ฮะก็หลายองค์กรก็มีการเคลื่อนไหวในลักษณะดังกล่าวต่อมานะครับดร.ณัฐพรโตประยูร นะครับอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินบอกว่าการกระทำของไทยเวียดเจ็ตมีความผิดตามกฎหมายนะฮะรัฐธรรมนูญมาตรา 6 ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 นะครับก็ผู้โพสต์กระทำล่วงละเมิด รัฐธรรมนูญคือผู้โพสต์รู้ดีอยู่แล้วว่าจังหวัดดังกล่าวนะครับเป็นที่กำเนิดของใครปลายทาง ประเทศที่อ้างถึงก็เคยเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ ราคาที่กล่าวถึง 1,000 กับ 10 บาท 1010 ก็มีเจตนาจงใจกล่าวถึงร10จากข้อเท็จจริงแสดงให้เห็นชัดแจ้งว่าผู้โพสต์มีเจตนาล่วงละเมิดพระมหากษัตริย์ตาม มาตรา 6 นะฮะองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะ อันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดล่วงละเมิดมิได้ นะครับคำว่าเรื่องของ ตำหนิล่วงละเมิดตำหนิติเตียนหรือนำมาล้อเล่นไม่ได้ นะครับ ซึ่งก็ปรากฏว่านอกจากนี้ยังเข้าข่ายมาตรา 12 และก็มาตรา 14 ในพรบคอมพิวเตอร์ด้วย พี่ศรีสุวรรณจรรยานะครับซึ่งก็เป็นนักเคลื่อนไหวก็ยืนยันที่จะไป แจ้งความดำเนินคดีกับเวียดเจ็ตในพรบคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็มาตรา 112 ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า ตกลงเรื่องนี้จะเป็นยังไงฮะดร.ณัฐพรโตประยูรบอกว่าสามมาตราเลยผิดทั้งรัฐธรรมนูญด้วยพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องมาตรา 112 ด้วยในส่วนของเวียดเจ็ตก็มีการออกแถลงการอย่างเป็นทางการขึ้นมานะฮะแล้วก็มีการปลดพนักงาน2คนมีการหักเงินเดือนนะครับแล้วก็มีการยืนยัน นะครับว่ากรณีนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้ดำเนินการไปแล้วแล้วก็จะมีการขอพระราชทานอภัยโทษ นะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นและยืนยันว่าบริษัทไม่มีเจตนานะครับที่จะให้มีการดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนาแล้วก็เรื่องของการเมืองด้วย ตกลงเรื่องนี้มันควรจะเป็นยังไงจุดจบของมันจะเป็นยังไงเรื่องของเวียดเจ็ตนะครับที่ปรากฏว่าไปทำเกี่ยวกับวัน April Fool Day หรือวันเมษาหน้าโง่เกิดขึ้น สำหรับ April Fool Day หรือวันเมษาหน้าโง่เนี่ยนะฮะก็คือวันโกหกจริงๆแล้วเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่คริสตศักราช 1582 เป็นต้นมานะครับก็เป็นเรื่องของการติดตลกแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวที่มีการ ทำขึ้นมาในฝั่งของอังกฤษ นะครับแต่ปรากฏว่าในสมัยยุคสมัยนั้นยังไม่มีพรบคอมพิวเตอร์ ที่ผ่านมานะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติของประเทศไทยได้มีการประกาศเตือนก่อนวันที่ 1 เมษายน นะครับว่าช่วงเวลาดังกล่าวเป็นวันโกหกนะครับแต่ หากกระทำขึ้นมา โพสต์ข้อความบนสื่อโซเชียลมีเดียจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ตามมาตรา 14 นะครับดังที่ดร.ณัฐพรโตประยูรนะฮะได้บอกไว้ แล้วก็ดังที่พี่ศรีสุวรรณจรรยาจะดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับเรื่องนี้นะฮะกลุ่มม็อบ3นิ้ว ก็ปรากฏว่าแสดงความยินดีกันใหญ่นะหลังจากที่มีการโพสต์ข้อความลักษณะดังกล่าว สมศักดิ์ เจียมธีรสกุล นะครับเจ้าลัทธิแห่งขบวนการล้มเจ้าที่หลบหนีอยู่ในประเทศฝรั่งเศสก็หยิบยกเรื่องนี้มาโพสต์ข้อความมายกย่องผู้นำสายการบินเวียดเจ็ตด้วยทำให้เป็นประเด็นทางการเมืองนะครับเชิงการตอบโต้จนเป็นที่มาของการไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย ในขณะที่ดร.ณัฐพรก็เรียกร้องให้ภาครัฐเร่งดำเนินการตามกฎหมายนะครับผมเรียนหุ้นส่วนฮะจริงๆแล้วเรื่องนี้ ควรจะเป็นประเด็นไหมจริงๆเมษาหน้าโง่เนี่ยนะฮะก็รู้อยู่แล้วเป็นเรื่องของคำโกหกคำพูดวาจาภาษาหรือเทค ตัวหนังสืออื่นใดเนี่ยไปโพสต์บนโซเชียลมีเดียย่อมมีความผิดตามกฎหมาย พนักงาน2คนนะครับที่บริษัทเวียดเจ็ต นะครับสั่ง เรียกว่าตัดเงินเดือนแล้วก็พักงานไปนั้นเนี่ยนะครับก็ย่อมมีความผิดตามกฎหมายบริษัทต้องรับผิดชอบไหมอันนี้มันต้องดูที่เจตนา นะว่าเป็นกระทำการในนามของบริษัทหรือไม่นะครับถ้ากระทำการในนามของบริษัทบริษัทก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบนะครับแต่ที่แน่พนักงาน2คนเนี่ยมีความผิดแน่นอนนะครับเรื่องนี้ม็อบ3นิ้วชอบ นะครับเพราะว่า เข้าทางพวกเขาและสะท้อนให้เห็นถึงการกระทำของพนักงานอย่างน้อย2คน อย่างไรก็ตามเวียดเจ็ตก็ออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ฮะเพราะว่าบริษัทเวียดเจ็ตเนี่ยเป็นบริษัทการบินต้นทุนต่ำลงทุนไปสูงแต่ต้นทุนก็เรียกว่าสายการบินต้นทุนต่ำก็สามารถที่จะบินได้ในราคาไม่แพงใกล้เคียงกับรถทัวร์เลยทีเดียว นะครับ สำหรับการกระทำความผิดนั้นโอกาสนะครับที่จะโดนข้อกล่าวหาพรบคอมพิวเตอร์นั้นก็แน่นอนนะโดนเต็มๆส่วนมาตรา 112 นะครับและมาตรา 6 นั้นก็เข้าองค์ประกอบความผิดหรือไม่เป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวนนะครับเรื่องนี้คงเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับ องค์กรบุคคล และวัน April Fool Day นะครับก็เป็นวันโกหกหน้าโง่นะครับหลายประเทศหลายองค์กรเคยได้รับบทเรียนจากกรณีดังกล่าวและคราวนี้เวียดเจ็ตก็รับบทเรียนที่สำคัญเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินโดยทาง เหตุโดยตามที่พระองค์ทรงให้ไว้ ซึ่งสารจะจุกดีที่เกิดเป็นคนไทย ที่ภาคภูมิใจสิมามา ถ้ามีใครทำที่ไม่คนไทยถึงละพระคุณอย่างนี้เกดีชมพระบารมีขอยิ้มถึงน้ำตา ตายที่อธิบายเหตุผลนานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะตามพระคุณไทยด้วยธรรมะของพระราชาว่าไงเราชาวประชาอยู่ดีกินดี ตอนตรงไหนเพราะงานหนักไม่เคยพักจับจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม ความจำชนะนี้ สิ่งชู ดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรง